สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับชายก็อยู่ในรถ Honda นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วนะได้ไปลองตัวที่เป็น เวอร์ชัน eHEV นะครับของ City ที่เป็นตัวซีดานไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าเขามีตัวใหม่ออกมาซึ่งก็เป็น eHEV เหมือนกันแหละแต่ว่าอยู่ใน ร่างของ Hatchback ก็เอายกเครื่องมาใส่ตัว Hatchback นั่นแหละครับเพราะนั้นเราก็นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็ไปขับกันเลยดีกว่า ส่วนเรื่องรายละเอียดรอบคันก็น่าจะพอเห็นกันตาม ช่องต่างๆหรือว่าตามเว็บไซต์กันบ้างแล้วเพราะนั้นก็ขออนุญาตข้ามนะครับเอาหลักๆเน้น feel ขับเลยดีกว่า ก็หลังจากขับมาสักระยะแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอแยกเป็นสัดส่วนอย่างนี้แล้วกันนะครับเริ่มจากตัวช่วงล่างก่อน ช่วงล่างเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตัวไฮบริดนะครับเป็น eHEV เนี่ยเขาน่าจะมีเรื่องของน้ำหนักที่มากกว่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินพอสมควรเพราะนั้น feel ของช่วงล่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันจะมีความ นุ่มแน่นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความรู้สึก เขาเรียกว่า feel เหมือนรถใหญ่อะ feel เหมือนรถคันไซส์ใหญ่กว่านี้ เยอะขึ้นเพราะนั้นเวลาขับเนี่ยมันก็จะ ถึงรูปร่างจะเป็น Hatchback เน้นความสปอร์ตแต่ว่า feel เนี่ยก็คือจะเป็น feel รถใหญ่ที่ขับสบายนะครับช่วงล่าง มีความซับแรงได้ดีถนนแย่ๆก็ถือว่า ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะไม่กระเด้งกระดอน ดีๆชอบ มาถึงในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเรี่ยวแรงเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนะครับอยู่ประมาณ109 แรงม้าประมาณนี้แต่ว่าแรงบิดเนี่ย เป็นไฮไลท์ครับ253 นิวตันเมตรนะเพราะฉะนั้นในการใช้งานในเมืองเนี่ยแรงบิดสูงเนี่ยมาช่วยให้เราขับได้ง่ายขึ้นออกตัวได้ง่ายขึ้นเร่งความเร็วได้ง่ายขึ้นนะครับเช่นณตอนนี้นะครับเราวิ่งอยู่ความเร็วประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวลองกดคันเร่งดูนะว่าเวลาเราต้องการเร่งแซงหรือว่าการ ความมันนิดนึงเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีแค่ไหนนะครับนี่เราลองดูนะครับ60นะฮะลองกดดู ก็นี่นะครับแป๊บเดียวก็ขึ้นมาประมาณเกือบ100แล้วนะครับ ถามความรู้สึกเป็นยังไงนะครับผมบอกได้เลยว่ามัน มันขึ้นแบบ ไม่ได้ปูดปราด ไม่ได้เป็น feel ของรถวัยรุ่นอ่ะ เป็น feel แบบค่อยๆขึ้น เนิบๆขึ้นเรื่อยๆมีให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างจะ แวดพอสมควรนะครับซึ่งก็อันนี้เข้าใจแหละว่ามันเป็นรถไฮบริดที่เน้นเรื่องของความประหยัดไม่เน้น feel แบบปูดปาดปูดปาดที่เร่งแล้วจะ ตอบโจทย์ทันใจนะครับแต่ว่าถามว่ามั่นใจไหมในการขับขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแรงบิดขนาดนี้ เร่งจากความเร็วต่ำความเร็วกลางๆเนี่ยขึ้นไปความเร็วเดินทางประมาณ100 120เนี่ยกดคันเร่งเบาๆนะครับไม่ต้องกดลึกไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับความเร็วก็จะขึ้นไปอย่าง สบายๆอ่ะไม่ต้องเครียด สำหรับการลองขับนะครับนะตอนนี้ชายก็ใช้ตำแหน่งเกียร์คือตำแหน่งเกียร์ D ปกติเลยนะครับ D แบบ D ใช้งานทั่วไปเลยนะครับ Paddle Shift หลังพวงมาลัยมีก็ไม่ได้ใช้คือใช้ D ปกติเลยนะครับ ขับใช้งานจริงในเมืองนะครับเร่งบ้าง ความเร็วสูงบ้างความเร็วต่ำบ้างนะครับ เรื่องอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยใน ตัวเลขที่เขาเคลมมาให้ก็คือราวๆ27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า ตัวเลขที่เขาเคลมไว้นะครับจากโรงงานเนี่ยกับตัวเลขที่ชายเอามาใช้งานจริงๆนะครับเวลาขับแบบนี้ มันจะได้เท่าที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า ส่วนน้ำมันที่ใช้เนี่ยตอนนี้ครับก็คือตัวที่เป็นแก๊สโซฮอล E20 สำหรับคนที่ยังเรียกว่าลังเลอยู่นะครับจะใช้ไม่ใช้ดีอะไรยังไงบอกเลยว่าถ้าเป็น Honda City นะครับ City Series เนี่ยมั่นใจได้นะครับเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยเขาเคลมการันตีให้ถึง10 ปีนะครับ ส่วนเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อนระบบไฮบริดทั้งหมดเนี่ยเขาเคลมไว้ให้อีก5 ปีนะครับเพราะฉะนั้น บอกเลยว่า ลองดูครับลองดูเปิดใจลองดูครับ มั่นใจแน่นอน สำหรับความเปลี่ยนแปลงนะครับภายนอกก็จะสังเกตได้ง่ายครับก็คือตัวโลโก้นะครับที่จะมีการขลิบด้วย สีฟ้านะครับที่เขาเรียกว่าสีน้ำเงิน Brilliant Sporty Metallic นะครับเพื่อให้รู้ว่าเจ้าเนี่ยเป็นตัวไฮบริดนะครับ eHEV ส่วนความสปอร์ตอื่นๆก็จะมีชุดแต่งที่เป็นตัว RS อยู่แล้วนะครับรอบคันเช่นตัวกระจังหน้าสีดำ Gloss Black นะครับโลโก้ RS หน้าหลัง แล้วก็ล้อนะครับล้อที่ให้มาคือจะเป็นขนาด 16 นิ้วส่วนภายในนะครับก็จะ มากับความสปอร์ตเล็กๆนะครับด้วยเบาะนั่งนะครับคู่หน้าที่เป็นสี ดำแล้วก็ขลิบด้วยแถบสีแดงนะครับก็เหมาะสมดีกับดีไซน์ภายในรวมๆนะครับที่มากับสีดำ Piano Black นะครับผม หลังจากที่เราขับมาแล้วนะครับสักระยะหนึ่งก็อยู่ราวๆประมาณ30 กิโลเมตรนะครับก็ถือได้ว่าเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ได้ดีนะครับทั้งในการใช้งานในชีวิตประจำวันในเมืองหรือว่าไปต่างจังหวัดก็ไปได้นะครับเพราะว่ายังมีเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับที่เขาเคลมว่า27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งจากตัวเลขที่เราขับมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับขับจริงใช้งานจริงเร่งบ้างช้าบ้างเร็วบ้าง อยู่ราวๆ25 กลางๆ 25 7 25 8 นะครับถือว่า ไม่ขี้เหร่ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้นะครับเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเพราะว่าเขาเป็นรถที่เป็นไฮบริดรักโลกซึ่งเขาเคลมว่ามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่86 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราเหมาะสมมากกับธรรมชาติ นะครับแล้วก็ขับมาเนี่ยคือความรู้สึกเนี่ยมันเป็นรถที่ให้ความรู้สึกสบายนะครับสบายนะคุณเป็นคนที่ไม่รีบไม่เร่งนะครับคุณใช้รถคันนี้นะครับมันจะมีความสปอร์ตของเรือนร่างแล้วก็ขับสบายด้วยเทคโนโลยี Full Hybrid นะครับแบบ Sport Hybrid iMMD สำหรับเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับก็จะคงมั่นใจได้เหมือนเดิมนะครับเรียกว่าครบคุ้มๆนะครับกับ Honda Sensing นะครับ ส่วนสนนราคาของค่าตัวคันนี้นะครับ Honda City Hatchback eHEV นะครับรุ่น RS 1 เดียวในรุ่นนะครับ 849,000 บาท ยังไงก็รบกวนนะครับฝากกดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง iAMCAR Channel ด้วยครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ